แตกแตกโว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ยโปโปโปสไนดิสไปโปอยู่ตรงถังขยะ มุดดินอยู่ ถัง
มายิงกูดิไอ้สัตว์
อยู่ตรงถังขยะถังขยะหน้าปั๊มสไนดิสไปแล้วนะ
แสดงว่ามันเก็บเอพี
ไอ้ โปเว้ย
อุ้ยตายเลย
ไอ้เหี้ยโปไอ้สัตว์
ตัวนี้แน่
กูยิงมันไม่ตายพี่เกม
เออยิงมันไม่ตายกัน
โอ้ยใคร
ไม่ใช่นี่น้ำไม่ใช่น้
โอ้มันว้ามันว้าอยู่ต้นไม้เนี่ย
มาของ
โอ้ยิงไปแม็กหนึ่งไม่ตายอ่ะยิงไปแม็กหนึ่งไม่ตายไอ้โปเนี่ย
ไอ้ชิบหายอยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้อยู่ต้นไม้ข้างหลัง มันค้างอยู่
ครับผม
นี่ไงโอดิสเลยดิสเลยโปโปอมตะโปอมตะโปก๊อต โปก๊อตแอนด์วับ
โปหลุดแล้ว
โปหลุดบน มันวาร์ปนะ
โป โปก๊อตแอนด์วับ
มันหลุดมันมันค้างแล้วมันก็หลุด
เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุด
ไม่หลุดมันวิ่ง มันวิ่งวาร์ป
โปสองตัว
โปเหี้ย
อย่า
เฮ้ยโอ้โห
บอกดิสก็ดิสไปเลย
โปเหี้ยโปไอ้สัตว์
ยิงอยู่ดีๆหายแม่งนอนเลยเหี้ย
ไม้ตายวะ
ยับอยู่ยี่
เอ้ยเล่นปืนอะไร
โอ้เสียหลักเลยเจออย่างนี้
ไอ เอ็ม ไอ
แล้ว วี เอส พี อ่ะ
ไอ้เหี้ยโปสองกระบอก เป็นสองกระบอกสองสู
มี military เลยครับโอ้
ไม่มีใครมาช่วยเลย
โลโลเล่
ผมกำลังไปพี่
ใครเก็บของเล่ไป
military ก่อสว่าน
ตะกี้เพื่อนตะกี้เพื่อนวิ่งหนีทำไมวะบอกบ้านสามดีกว่า
เมื่อกี้ผมยิงบ้านผาผมเก็บไปหกตัวผมเลยมา
โอ้ยเสียดายของเลยกู
คือมันมีบ้านที่ตะโกนเรียกหลายรอบ
V V S S เพื่อนตกตรงไหนนี่
ตรงตรงบ้านเดียวดารู้อะไร
ไม่รู้ฝั่งโน้นพี่ไม่ได้ไปเลย
ดีเอ็กผมก็หายด้วยเด็กเล่อะ
ผมก็หาย โลก็
แม่งหายเถอะสภาพนี้ แม่งเก็บไปก็ไม่ได้ใช้คนเก็บคนไอ้
กู้ได้แค่สไนตรงปั๊มอ่ะแค่นั้นแหละ
เอสไนเอสพีเพื่อนได้ป่ะครับ
ได้ได้
ไม่ได้
เอ้ย
ได้
ตรงที่ปั๊มอ่ะได้
ข้างปั๊มอ่ะ
เออได้ได้
เออเพื่อนเพื่อนลงมาเก็บเองได้
กูไม่เอาเลยนะเว้ยของบ้าน
พี่พี่
เอาไปเลย
ใครใครลงมาเก็บ
ไม่เอาละ
พี่เกมหายตรงที่เจมวิ่งไปเก็บ
แต่งตัวมาอย่าง
ที่ไปสร้างโลเทพตัว
หายเหรอ ได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อแสดงว่ามันมุดดินเก็บไปแล้ว
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยโปก๊อตอ่ะมันไม่ตายอ่ะพี่ยิงไปสองแม็กอ่ะ
อดรูดไปสี่แม็กกับครึ่งแม่งอยู่ดีแม่งหายไปเฉยเลยเราอดตายเลย
ยิงไปสองแม็กไม่ตาย ตอนแรกมันยิงพี่ไม่โดนเลยนะ พี่อย่าอย่าอยู่นิ่งอ่ะ
ไปทำงานแล้ว
เหี้ยอะไรเหี้ย
ปักหมิว
บอกแล้วอย่าพูดถึงมัน
มึงอะไรจะว่าพูดถึงมัน
เนี่ยของยังอยู่เลย
ว่าอยู่
ลงมาเก็บเลยของเนี่ย
ฮันนี่น้ำทั้งเซิร์ฟนี่ไงฮันนี่น้ำเลย
ขอให้แม่งไปบ้านหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวเดิมเลยไอ้สัตว์ยังอยู่
เรียบร้อยครับผม
อยู่ไหนครับ
ไปทำงาน
อยู่ทุกที่ครับ
จะบอกยังไงดีล่ะมันไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง
เออ
ไปวับไปวับ
วับไปวับมาไง
นั่นนั่นนั่น
มันใส่โปรก๊อตอ่ะแล้วมันบิงได้อ่ะ
มึงโปง
มัน
เว็บไหนวะ
มันใช้เกาะพันโอมิไนท์อ่ะ แล้วก็วาร์ปเอาอ่ะ
User left your channel.